สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wellblockkungz กันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเล่นโลกิครับเอาชีวิตรอด อี พี ที่หนึ่งเย้ นี่เราก็จะตัดไม้ทำลายป่าอันดับแรก เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นเราต้องปิดเน็ตก่อนครับ โอเค ปิดเน็ตก่อน นะครับผม อะไรเพื่อให้คน ปริมาณลงนะ แต่ถ้ามีโฆษณาอยู่คือโฆษณาเกมนะครับ อันนั้นโฆษณาจากข้างนอกนะ โอเค โอเคครับ เราก็ตัดไม้ได้แล้วเนาะ โอเค ตัดเลย โอเค อันนี้จะมีโฆษณาอยู่บ้างนะครับ ก็ไม่ได้มาก ไม่นะครับ ผมก็จะมีเป็นประปรายนี่เองนะ แต่ก็เยอะนะครับผม ถึงมันไม่ได้ประปรายแต่เขาเรียกว่าปานกลาง มีแบบ มันก็ไม่ได้โผล่มามากนะครับผมสำหรับผมนะ แต่ว่ามันก็โผล่แหละ ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่โผล่ โอเค ทำเป็นนะครับผม นี่ นี่ครับ ต้องทำพลาสติกเยอะหน่อย โอเค โอ้มีมานิดเดียวเองทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เราไปตัดไม้ตรงอีกฝั่งหนึ่งนู่นดีกว่านะครับผม โอเค ไปตัดกันเลย โอ้ พื้นทรายสีทองนะครับผม สีไข่นะ จริงคือทรายนะครับ พื้นสีทรายนะครับ แล้วก็มาตัดไม้ตรงนี้นะครับ ตัดไม้ นี่มันเกาะนะครับผม โอ้โห เสียดายมันคือเกาะ มันไม่ใช่แผ่นดินใหญ่ ต้องหาแผ่นดินใหญ่นะครับ เฮ้ย อะไรตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย แผ่นดิน มันไม่มีแผ่นดินอยู่ตรงนั้น แล้วก็ ทำอุปกรณ์แล้วก็ทำเรือกันดีกว่าเนาะ แต่เราเก็บ sapling จากเกาะนี้ไปด้วย ก็ถึงอาหารด้วยนะครับ โอเค มีตัวอะไรไหม ฝั่งนู้นมีหมูเนาะ เราไปเอาหมูจากฝั่งนู้นดีกว่า เพราะว่ามี sapling มีวัวตรงนั้นด้วย โอเค โอ้ย ถ้ำ น่ากลัว อย่าลงไปดีกว่าจ้ะ โอเค ไปฆ่ามันเลย ทุกคนครับ ผมรู้ ผมจะฆ่าทุกไอสัตว์พวกนี้ให้ได้นะครับ
ห้าเก้าหนึ่ง
ถ้าเกิดผมพูดว่าไอสัตว์นะ ก็คือสัตว์นั่นแหละ อย่าไปพูดอะไรมากนะครับ สัตว์พวกนี้ ฆ่ากัน อี ไม่ได้ด่าท่านผู้ชมนะ ขอโทษไม่ได้ด่า เรากำลังจะฆ่าพวกมันนะ ผมไม่ได้ เรากำลังประสบอุบัติเหตุพวกมันต่างหากนะครับ คำนี้ไม่โหดร้ายนะ เรากำลังประสบอุบัติเหตุอยู่นะครับ ให้มัน smooth ขึ้นมานิดนึงนะ ไม่ใช่แบบ
อืม
ไปฆ่ามันหรอก มันดูแบบมีอะไรนะฮะ เฮ้ย
ห้าเก้าหนึ่งมี
ตีไม่โดน เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ เด็กดื้อต้องโดน เด็กดื้อต้องโดนเฉาะนะครับผม โอเค อย่าดีกว่านะครับ แต่ผมไม่อยากทำในชีวิตจริงนะ ไม่อย่าทำนะ เอา เอาอะไรพวกนี้ไปฆ่าคนอื่นนี่ไม่ดีเลยครับทุกคน บาป โอเค อย่าฆ่านะผม อันนี้แค่เกมเฉยๆนะครับ มันไม่ได้มีเหตุจูงใจ มันแบบชักจูงให้ไปในทางที่ผิดนะครับ เราก็อย่าทำตามเนาะ ถ้าเกิดใครได้ยินเสียงแปลกๆก็ได้แหละ เขากำลังอันนี้นะครับ เขากำลังแบบ กำลังอันนี้ผมดูหวยกันอยู่เนาะ บ้านผม บ้านผมดูหวยกันอยู่ โอเค เราก็จะ
ห้าเก้าหนึ่ง
ชึบพึบออกครับผม เดินทางออกจากที่แห่งนี้กันดีกว่า เป็นที่ที่แคบแล้วก็ไร้หนทาง อัน มันมีความสุขนะครับ เราก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นเนาะ โอเค ไปกันเลย
อย่างนี้เลย
เอ้า ก็ ก็ถ่ายคลิปอยู่ โอเค เราก็จะเอาเรือนะครับผมขึ้นไป อื้อหือ โฆษณาแฮะ ถ้าเกิดเจอโฆษณาแล้วก็สู้กับ monster นี่คือ
เออ
อืม
มันปูมันเป็น หกเก้าเก้า หกเก้า
โอเค เราก็จะเดินเรือกันนะครับผม น่าจะแผ่นดินใหญ่ใช่ไหมครับผม เฮ้ยแต่มันใหญ่อะ ถ้าเกิดเราก็จะไปพักแหลมที่นี่กัน อ๋อ มันเป็นเกาะทุกคน ใช่ไหม เป็นเกาะใช่ไหม ผมไม่รู้นี่ซีดอะไรนะ เพราะว่าผมก็คือสุ่มมาจากเกมเลยนะครับ ไม่ได้เปิดซีดมาเลยเนาะ โอเค มันคือเกาะ โอ้โห เราก็นึกว่าแผ่นดินใหญ่นะครับ ไปไกลๆที่นี่เลย ไป อืมส่วนใหญ่จะจะ มันคล้ายๆกับเป็นเกาะจมใต้น้ำเนาะไม่ ไม่ใช่เป็นเกาะพ้นน้ำครับ แต่ถ้าเกิดเกมนี้มีน้ำท่วมนี่คือแบบ เว้ยเอาละเฮ้ยนะครับผม มันต้องยกสูงๆเข้าไว้อย่างนี้ เดินทาง โอเค เดินทางแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม เพราะจนกว่าเราจะเจอแผ่นดินใหญ่เนาะ เมื่อไหร่จะเจอแผ่นดินใหญ่เนาะ ต้องเดินเรือไปอีกนานนะครับ เหมือนเราจะเจอแผ่นดินใหญ่แล้ว โอเค โอ้โห อ้านั่นไง มันเห็นอะไรบางอย่าง โอ้ย แป๊บนึงนะ เฮ้ย เกาะนู้นมีของเลย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนตะกี้เรือมันบิ่น มันอะไรไม่รู้ของมัน อันนี้เป็น อ่า เราเจอ เกาะด้วยนะครับผม ดูเหมือนจะไม่ไกลเท่าไหร่ แต่เราจะ มาเก็บของบนเกาะนี้กันเกาะเกาะเล็กๆตรงนี้ มันก็มีอ้อยอยู่นะคะ เราก็จะมา เก็บเอาไปทำฟาร์มกันดีกว่า โอเค ไปลุกขึ้นไอ้ไฮไป เก็บไปทำอ้อย เอ้ย เก็บไปทำน้ำตาลกระดาษ ถ้าเกิดแถวนี้เป็นทะเลทรายจะอยู่ไหม คำตอบคือเดินไปเรื่อยๆจ้าจนกว่าจะเจอกับ ไบโอมที่มีต้นไม้อะไบโอมไหนก็ได้ ที่มีต้นไม้นะครับ อือหือซิ่งไป ซิ่งเป็นหมู่เกาะนะผมเป็นเกาะ มีต้นไม้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ เนี่ยมีหญ้าอยู่ตรงนั้นนะครับ ตะกี้ผมก็ไม่ได้เอา เอาอันนั้นมาได้ไหมไม่ได้เอา sapling มานะครับเสียดาย ก็ต้องใช้แบบประหยัดประหยัดไปก่อนอ๋อ เราไม่ต้องใช้ sapling ทุกคนมันมี อันนี้อยู่นะครับเราไม่ต้องใช้ sapling อ่ะ เพราะเสียดายเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่ได้เก็บ sapling จากเกาะที่เราอยู่เนาะ เนี่ยได้เมล็ดละ เมล็ดนี่มันก็มีประโยชน์เหมือนกันเนี่ย อ้าวสวัสดีก็ไก่นี่ หลงกลซะแล้วสิ ลูกไก่ทั้งหลายกุ๊ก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  มากินข้าวเร็วมากินข้าวกุ๊ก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  โอเค นี่ ตีไก่นะครับผมมา เอาของที่มันชอบล่อแล้วก็ตีฆ่ามันบาปนะเนี่ย โอ้ตรงนั้นมีแบบต้นไม้เต็มเลยนะเราก็จะ ไปตัดกันนะครับ
สี่หนึ่งเก้า
โอเค ตัดอ้อย ชึบ
มี
ตัดอ้อย
สี
โอเคถ้าคอยบอกเงียบนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพูดกัน โอเค แล้วมันมีหมูตรงนั้นด้วยหมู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  หมูหมูหมูอ้าวนี่หมูน้อย หมูน้อยร้อย หมูน้อยร้อยตัวนะ ฆ่ามัน อืม นี่ มันแบบแทงหัวนะครับผมก็ได้ หัวหมู โอ้มือหมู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  นี่ นี่ เราก็ไม่มีเจตนาจะฆ่ามันแต่ก็เพื่อเอาตัวรอดนะครับ ใครไม่เข้าใจ ว่ามันมันไม่ได้กระทบอะไรนะ คือมันกระทบนะครับผม ผมว่าอย่าทำตามดีกว่านะครับ อย่า อย่าเอาเกมมาอินชีวิตจริงจะดีกว่า นะครับ เอาไว้เล่นคลายเครียดเนาะ อย่าเอามาอิงอิงกันนะ ช่วยจะเอามีดมาแทงคนจริงๆฆ่าตาย แล้วก็ไม่ดีนะครับผม ไม่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนั่นเอง แล้วก็เป็นว่าเราเล่นในเกมเนาะอย่างเดียวก็ พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเวอร์หวาอะไรมากนะครับ โอ้ ได้นอนเลยคืนนี้ อืม มาม่าเผ็ดมาเลเซีย เฮ้ย มันไม่นิ่งอะแก เข้าเกมทำให้
เอาเข้าเสีย
ต้องฟันรัวๆนะครับผม สแปมเลย สแปมดาบ ฟู่ โอ้ไม่นะ มัน มันมืดแล้วอ่ะ มัน มันหนืดหนืดนิดนึงนะเพราะว่าถ่ายคลิปไง มันกล้องผมคือแบบหนืดมากแล้ว กระตุกแหลกนะครับ นี่ โอเค ฮึบ
สาม สามหกอ่ะ
โอ้ยอย่าพากปู
สามหก
อย่าพากอืม โอเคเรา ฟื้นแล้ว โอ้โห ตื่นเช้าวันใหม่นะครับ
มึงมีข้าวเลยแล้ววะ
โอ้โห
ข้าวเจ้ากินเลยค่ะ
ไม่มีหิวอ่ะ เดี๋ยว
สามเก้าไอ้สามหกแล้วว่าข้าวมีกินแล้วกัน
เออ
อ๋อ
เราก็จะต้องเดินทางกันต่อนะครับ
สามหกอะไร
ทุกคน
เนี่ย
โอเค เราต้องเดินทางกันต่อเลยดีกว่า
ซื้ออย่าง
ปะปะปะเดินทาง เดินทาง เดินทาง เดินทางกันต่อ
เออ
เดินทางกันต่อไป
รางวัลไอ้ไว้แล้วบันออก
ตัดไม้ดีกว่า
ไว้แล้วบัน
ไม้ ตัดไม้ดีกว่า ตัดกว่า ตัดไม้ดีกว่านะครับผม มาร้องเพลงอะไรไม่รู้ โอเค ไม้ทำลายธรรมชาติ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเก็บ sapling ปลูกข้างในคืนก็ได้ ถ้าจะไม่บุกรุกมาฉัน อีกนะครับเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยตะกี้มันเคลื่อนได้ น่าจะมีตัวอะไรผลักก็ไม่น่าใช่ อือหือ โอเคเราก็จะฆ่าหมูตรงนี้เลย หมูตัวนี้ อืมหน้าจมไม้ หน้าจมไม้ หน้าจมไม้ โอเคเราก็จะ ฆ่า เอ้ย เราก็จะ ประสบอุบัติเหตุหมูพวกนี้ นะครับ โอ้ย หมูนี่ อยู่ไม่นิ่งนะคะ ไม่ดีเลย เราต้องการอาหารนะครับผม ปลูกพืช ก็ช้านะครับ มันไม่มีสเกลให้ฆ่า นะครับ เข้าใจกันหน่อย แต่ว่าชีวิตจริงอย่าไปทำกันนะครับ มันไม่ดี โอเค ไปสัตว์หินเลยนะครับ นี่แหละคือวันแรกของผมนะครับ ก็ อาจจะมีช้าๆนะครับ เป็นสไตล์การเล่นของผมอยู่แล้ว เฮ้ย หินยังไม่พอทำเตาเผา เดี๋ยวก่อน โอเค เราก็จะตัด เราก็จะขุดหินจาก หินแอกนะครับ โอเค ตัดหินได้ละ แล้วก็ เอามาครับเป็นนี่ละ เตา เตาเผาสำหรับเผานะครับผม โอเค เผาก่อน เผาของกินก่อน อืม ฉันต้องการเนื้อแก ตายซะดีกว่า อืม แต่ไม่เอาขน ขนเอาไว้นี่แหละ อ้าว เราเจอที่ปลูกชูการ์เคนฮะ นี่ชูการ์เคนปลูกก่อน เฮ้ย เดี๋ยวปลูกสูงกัน โอเค เราก็จะเอาออกก่อน อันนี้เราก็จะ โอเค มันปลูกต่อไม่ได้แล้ว เฮ้ย เจอทานตะวันด้วยเมื่อกี้ โอ้ มันทุ่งทานตะวัน อือหือ เอ๊ะ มันเล็กนิดเดียว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เล็กนิดเดียวเราก็ขยายพันธุ์ ทานตะวันต่อได้นะครับ ไม่มีปัญหา หาอะไร โอ้โห ของกินเยอะอะ ทุ่งหญ้านี้ โอเค ได้ทานตะวันละ ทานตะวัน ถ้ามีเมล็ดทานตะวันเอาไว้กินน่าจะอร่อย โอเค เราก็จะ เราก็จะ ไปทำบ้านกันเลย บ้านของผมก็จะแบบ อืม มันก็ยังเป็นบ้านชั่วคราวอะนะ แต่ไม่เหมือนใครบางคนที่แบบ ชั่วคราวแล้วถาวร <laughs> พี่แท็กไงนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ทำประตูนะครับ ประตู โอเค ประตู นี่ก็คือบ้านชั่วคราวของผมนะครับย้ำว่าชั่วคราวนะ ไม่ใช่ถาวร เสร็จแล้ว เอ้ย ไม่เสร็จดีนะ โอ้ หินเหลือสองก้อน ไม่เป็นไรจ้า เราก็จะกดตรงนี้ชึบแล้ว เอาอะไรวาง โอเค ได้แล้ว โอเค ขอพักเพียงเท่านี้ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ